สวัสดีครับ พบกับอั๋นท่อรถไถซิ่งเหมือนเดิม พี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรง วันนี้เราจะมารีวิวการใส่ ที่วางกระติกน้ำแข็งครับสแตนเลสครับ ดูสแตนเลสหนาๆไปเลยเหลือๆไปเลยพี่น้องสายซิ่งสายดันสวยแรงทั่วไทยจัดไป ดูงานเลสขัดเงาวิบวับวิบวับไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็นL4018 นะครับ ใส่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ ก่อนอื่นแนะนำวิธีการใส่นิดนึงนะครับ ตัวนี้จะคลายน็อต ตัวยึด บังโคลน1ตัวนะครับ ตัวที่2ก็จะเป็นตัว น็อตยึดโครงหลังคานะฮะ
เบอร์19
เบอร์19น็อตเบอร์19นี่คลายออกนะฮะ อย่างละ1ตัวครับผม ตัวนี้ของเราจะมีL3218 4018ฮะที่เป็นโครงหลังคาเป็นทรงเหลี่ยมนะครับ5018ฮะก็จะเป็นตัวยึดด้านล่างนะครับ ตัวนี้4018อีกด้านบนนะครับ ตัวยึดครับ ตัวด้านล่างเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นเหรียญหนาๆไปเลยครับ สวยๆหนาๆไปเลยครับ แข็งแรง เกรด304ครับปลอดสนิมเลย ตัวนี้ผลิตจากสเตนเลสชั้นดีปลอดสนิมครับ พี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย จัดไป เดี๋ยวรีวิวให้การใส่ให้ดูนะครับ พี่น้อง
ใส่ก็เอามาใส่เลย
ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับสำหรับสายซิ่งสายดันทั่วไทย สายแต่งซิ่งนะฮะ ก่อนอื่นก็ FC ครับ FC อั๋นท่อรถไถซิ่งครับ ใครต้องการเสื้อเหมือนช่างโอมนะฮะ ช่างโอมครับ เสื้อ FC อั๋นท่อรถไถซิ่งครับ มาใหม่เลยนะครับ ตีแบนให้เลย สวยๆด้านหน้าครับ ด้านหน้าเลยครับผมด้านหน้าเลยช่างโอมโอเคครับก่อนอื่นคลายน็อตก่อนครับ คลายน็อตเบอร์19ออกก่อนครับโครงราคานะครับ ตัวหนึ่งนะครับ พี่น้อง FC ช่างโอม ครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับเสื้อนะ สนใจก็ทักมาได้ที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งครับ หรือจะเป็นโทรสายตรงเลย 0634566452 ทีนี้ก็คลายน็อต เบอร์12นะครับ
14ครับ
เอาเบอร์14ครับผมช่าง คลายน็อตตัวนี้ ตัวหนึ่งนะครับ ใส่ง่ายครับไม่ถึง5 นาทีก็เสร็จนะครับ ทีนี้ก็เอา ตัว ที่วางกระติกน้ำแข็งเป็นเลสตัวนี้มาวาง ให้ตรงกับรูนะครับแล้วขันน็อต ใส่เหมือนเดิมครับน็อตตัวเดิม บนล่างครับตัวเดิมเลยง่ายๆ ก็อยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ครับผม สำหรับใครที่ต้องการอยากให้เอาผ้ารองก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้อาจจะใช้แหวนรองก็ได้นะครับแหวนสปริงหรือแหวนอะไรก็ได้รองครับ น็อต2ตัวถือว่าเสร็จครับ ใส่ง่ายๆครับพี่น้องสายซิ่งสายรันสายแรงทั่วไทย งานเนียนๆสวยๆครับดู งานเลสไม่ใช่เลสด้านๆครับต้องไปขัดเงาวิบวับวิบวับให้อีกทีนะฮะ สมกับราคาครับถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับพี่น้องสายซิ่งสายรันสายแรงทั่วไทยของเรา จัดไป เนี่ยก็ถือว่าเสร็จครับ แข็งแรงครับพี่น้อง เดี๋ยวโยกให้ดูเลยครับเนี่ย แข็งแรง ขนาดกระติกน้ำแข็งฮะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ กระติกน้ำแข็งก็ใหญ่ครับ7 ลิตรได้ครับตัวนี้ ขนาดความกว้างก็ประมาณ25 เซนครับ25-26 เซนนะครับใส่ได้เลย เนี่ยลองใส่ให้ดูครับเดี๋ยวช่างใส่ให้ดู เดี๋ยวติดน้ำแข็งเอาน้ำแข็งใส่ ได้หมดครับเนี่ยถือว่าเสร็จครับสวยๆเลยสำหรับสายซิ่งสายรันสายแรงของเรา รีวิวรอบๆให้ดูเลยครับนี่ ขันน็อตตัวเดียวครับตัวนี้1ตัว ตัวนี้ตัวที่2ครับยึดแข็งแรงรับประกันได้เลย ไม่เกะกะครับ สำหรับ3218 SP 4018 SP 5018 SP ก็จะมีกล่อง U-Box นะฮะด้านข้างอย่างนี้นะครับก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ U-Box รุ่นใหม่ กล่องใส่อุปกรณ์นะก็ใส่ได้นะครับ นี่สวยๆเลย ช่วงท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องสายซิ่งสายรันสายแรง ฝากกดติดตามให้กับอั๋นท่อรถไถซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ